สวัสดีค่ะ เอฟ ซี มื้อนี้สิมาต้มข้าวต้มให้ยายเด้อค่ะ รีวิวต้มข้าวต้มให้ยายเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิไป ปิดไฟ ตั้งหม้อจ้ะ ปิดไฟแล้วจ้า หม้อต้ม ค่ะใส่หม้อต้มจ้ะ ใส่หม้อต้มเตาแก๊สน้อยนึงค่ะว่า ใส่ข้าวสารจ้ะ นี่ ข้าวสารจ้ะข้าวสารหน่อยนึงสิได้ใส่ต้มข้าวต้มให้ยายจ้ะ ใส่ด้วย ใส่เกลือด้วยค่ะใส่เกลือนิดหน่อยจ้ะ เกลือค่ะใส่เกลือ ค่ะเกลือค่ะเกลือ เกลือนิดหน่อยจ้ะเกลือใส่ในหม้อค่ะ ที่นี่ที่นี่ก็สิรอให้น้ำเดือดก่อนจ้ะรอให้น้ำเดือดก่อน ข้าวเดือดก่อน กำลังเฮ็ดข้าวต้มให้ ยายจ้าเฮ็ดข้าวต้มให้ยาย ห่อข้าวต้มเพิ่น ข้าวต้มค่ะ หม้อข้าวต้ม ต้มให้ยายกิน จักหน่อยยายตื่นมาสิได้กินจ้ะ ข้าวต้ม เดี๋ยวไปหาอุปกรณ์อย่างอื่นจ้ะ อุปกรณ์อย่างอื่นซอยจ้ะ ไปหา หาไข่มาใส่ให้ข้าวต้มให้คุณยายเด้อจ้ะ ไข่ก่อน แล้ว ไข่แล้ว อืม อ่า ได้ไข่แล้วจ้ะ ได้ไข่แล้ว ไข่ใส่ข้าวต้มให้คุณยายค่ะ ไข่ใส่ข้าวต้มแล้ว เก็บไปเอาไข่มาไว้แล้วจ้ะ เดี๋ยวหม้อเดือด ข้าวเดือดก็สิได้ใส่ไข่เนาะค่ะเนาะ สิได้ใส่ไข่คุณยายให้แม่กิน คุณยายมณีคือคุณแม่จ้ะ มณีคือคุณแม่ วันนี้พากันมานอนเป็นหมู่ยายซุมื้อค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ยายลืม หลงๆ กลืนข้าวหั้นก็มาอยู่เป็นหมู่ลาว อยู่ทั้งพี่ทั้งน้อง สาม สี่ ห้าคน ห้าคน ลูกสาวลาวห้าคน มาอยู่เป็นหมู่กัน ลูกชายไปทำงานไกลค่ะ บ่ได้ค่อยมา อยู่ไกลก็เลย นะคะ หม้อค่ะ หม้อกำลังเดือดค่ะ ก็คือสิ คลิปนี้เอาไว้ก่อนส่ำนี้เด้อค่ะเด้อ อันข้าวต้มสุกแล้วก็สิมารีวิวให้เบิ่งใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ